มาดูอาจารย์เลิศครับ โอ้โห สบายมากครับ แต่ว่าดินมันเริ่มน่วมแล้วครับเนาะ นี่ฮะ คันนี้ครับ แรงๆ ครับ ฝีมืออาจารย์เลิศครับ ถือว่าเป็นปรมาจารย์ในการขับรถดั้มเลยนะครับ พี่ใหญ่ครับ พี่ใหญ่ของทีมงานของเรา โอ้โห ดินน่วมครับเนี่ยฮะ ใส่มาเต็มกล่องเลยครับ เอียดเลยครับผม ต้องสู้ครับ ไม่ยากขนาดนั้นก็ต้องสู้ครับงาน โอ้โห ดิน สภาพเนื้อดินครับเนาะ ตอนนี้นวบนาบนวบนาบเลย ทีมงานเราไม่มีลั่นนะครับ ทีมงานเรามีแต่นุ่มๆ ครับ มาดูกันว่าจะใส่กี่ตักกันครับเนาะ แล้วพละกำลังรถเป็นยังไง ดูรถดั้มก่อน เมื่อวานล่อกันเกือบคนละ 60 กว่าเที่ยวครับ ถือว่าได้เยอะมากครับเมื่อวานเนาะ วิ่งคล่องครับ กำลังพอดีครับ ขุดคันเดียว ปัญหาคือเรื่องสถานที่เทนะครับ ที่เกิดปัญหากับพวกเราครับ โอ้โห ไป ถือว่าแรงเหลือๆ ครับ อย่างนี้ไม่มีปัญหาครับ ออกตัวแบบสบายๆ ครับ เต็มกล่องเอียดเลยครับ ดินหนักมากครับ ดินเปียกครับ มา คันสีชมพูหวานแหววของอาจารย์นุครับ มา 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 รถดั้มหล่อๆ แรงๆ ครับ เพิ่งเสร็จจากที่อำเภอกระสังครับ ก็ได้มาวิ่งมาเลยครับเนาะ อาจารย์นุนี่ขยันขันแข็งมากๆ ครับ เอ้า ลงครับ เรื่องของ ขนลงเม็ดแล้วครับเนี่ย อย่าตกหนักครับเนาะ ขอให้ได้งานครับเนาะ ถ้าไม่ตกเราก็พอได้เนื้องานบ้างครับ ตรงนี้เป็นดินสมองล้วนๆ ครับ ดินทราย เอาขึ้นไปเทครับ โอ้โห ไป โอ้ สบายมากครับ ว้าว ไม่มีปัญหาครับ ถึงจะอัดเต็มกล่องยังไงก็ไม่มีปัญหาครับ ไปอย่างสบายๆ ครับ เพราะว่าเรื่องความแรงของรถนี่ไม่มีปัญหาอยู่แล้วครับ ปัญหาก็จะมีเรื่องของสภาพทางเนี่ยครับ ต้องทำเรื่อยๆ ครับผม ทางเราต้องทำเรื่อยๆ ครับ นี่ฮะ ถ้ามีรถไถมาปาดนี่แป๊บเดียวครับ มีเจ้าคูโบต้า UR5 ไม่ว่างครับเนาะ มัวแต่เคลียร์ฝั่งนู้นก่อนอ่ะ ยังได้อยู่ครับ ยังได้อีกหลายเที่ยวอยู่ ค่อยปาดทีเดียวครับผมเนาะ ไปแล้วนู่น ไป เจ้า SK 200 SM ครับ ต้องเดินไปช่วยครับ เพราะว่ามีจมคันหนึ่งครับ สองคันครับ ติดทีละสองคันเลยครับผม เมื่อกี้เจ้าคูโบต้า UR5 ไปแล้วครับ ไม่จบครับ ไม่ไหว เราต้องใช้พละกำลังคันใหญ่ครับผม เจ้า SK 200 SM ครับ โอ้โห จมมิดล้อเลยครับ โอ้โห ระวังครับตรงนี้เนาะ ต้องระวังอย่างยิ่งเลย เดี๋ยวมาเที่ยวหลังมาอย่างนี้เลย ขึ้นไปอย่างนี้ละเท น่วม ไป เอาเลย ไป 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 โอ้โห ว่ะ น่วมสุดๆ ครับตรงนี้ ไป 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 โอ้ ทางครับเนาะ ทรหดจริงๆ ครับ ถือว่าสุดจัดนะครับ เจอสองคันติดเลยครับผม เนาะ เป็นดินทรายเนาะ ตรงนี้เป็นทางน้ำไหลเลยครับ เทเลย เทเลย ไป ไป โอ้ อันนี้ก็จมเต็มที่เลยครับนี่ฮะ จมมิดดามเลยครับ ต้องระวังครับผมเนาะ ค่อยๆ ครับ ไป โอ้โห งานนี้ถือว่าสาหัสครับผม มันคือลำบากเหลือเกินครับเนาะ ไป รอดูก่อนครับว่าคันนี้จะไหวไหม รอดหรือเปล่าครับ อ่ะ เหยียบไปส่งครับ เหยียบส่งเลยครับผม โอเค ผ่าน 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 ผ่านครับ แต่ไม่รู้จะได้กี่เที่ยวครับผม อ่ะ จบภารกิจครับ ภารกิจของการมาช่วยเหลือรถหกล้อดัมครับ ทั้งสองคันครับ ที่วิ่งมาติดด้วยกันครับ วัยรุ่นเลยครับผมเนาะ ทีมงานวัยรุ่น ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพวกเราครับผม ทีมงานเสี่ยสุรัตน์ บุรีรัมย์ครับ ฝนก็จะลงเม็ดแล้วครับเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าวันนี้ ก็ภาวนาอย่าเพิ่งฝนแล้วกันครับ ให้ได้ทำงานก่อนครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ